ดีครับ
สวัสดีครับใหม่
สวัสดีครับ
วันนี้คอปเตอร์มาทำอะไรครับ
จับต้นไม้แปลกประหลาด
แล้วต้นอะไรลูก
ต้นไม้ว่า นี่ไง บุบแล้ว นี่แตะ
ไหนต้นอะไร
นี่นี่
ต้นอะไรนะ
นี่ ต้นไม้ยาลาบ
มันเป็นอะไร มันเป็น มันแปลกประหลาดตรงไหนลูก
ก็นี่ไงมันจิ้มแล้วบุบ
หึ
นี่
นะมันมันดียังไง มันปิมัน present เนี่ยต้น present เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นจังใด มันเป็นจังใด
ไม่รู้ ฮะ
มันเป็นจังใด มันแปลกประหลาดตรงไหน
มันแปลกประหลาดตรงที่มันจิ้มแล้วมันบุบ
เหรอ
แล้วก็ยังมีอันนี้อีก
มีอะไรครับ
อันใหญ่
อันใหญ่
เราคิดว่ามันจะจับแล้วบุบนะ เนี่ยอันใหญ่
ฮะ
อ่ะไม่บุบอ่ะ
บุบไหม ไม่บุบเลย
น่าจะ น่าจะคนละอันมั้ง
เหรอมันคนละหุบ มันไม่หุบ